ไม่ได้หวงนะคะแต่ว่าหึงค่ะนี่ค่ะไปดูกันค่ะว่าอนันต์ของเราอะค่ะเป็นยังไงเห็นไหมคะแหม น่าเอ็นดูจริงๆค่ะห่วงพี่เหลือเกินนะคะไม่ให้ใครมาจับเลยล่ะค่ะแหมแทบจะผลักมือออกกำหมัดใส่เลยนะคะคราวนี้ค่ะแบบนี้มันแปลว่าอะไรคะหยิ่นขาคุณอนันต์ของเราฟิตหุ่นไว้เพื่อนงานนี้หรือเปล่าเอ่ยแหมแหมแหมดูกันอีกรอบนึงค่ะเพื่อนๆดู เป็นยังไงคะผลักออกเลยค่ะกำหมัดแล้วค่ะกำหมัดแล้วพร้อมค่ะแล้วดูสีหน้านะคะสีหน้าพี่วอของเราค่ะยิ้มกลุ้มกิ่มดีใจค่ะว่าน้องชายห่วงค่ะแบบนี้เขาเรียกแฟนไหมคะไม่ไหวแล้วค่ะเป็นลมดีกว่าค่ะแบบนี้ค่ะ